อืม ดูดำหันไปทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ <laughs> หันไปจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะคลิปนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่โคกหนองนาคือเก่านะคะคลิปนี้ลาสิพาทุกคนนะคะมาเก็บมะตะกบนะคะเบิ่ง ถ้วยใส่ก็คือแนวใส่ซอสต้มยำ ก็คือยิบยังได้ก็คือเอามาใส่เลยนะคะทุกคนนี่เนื้อใหม่กำลังแดงๆเพราะว่าฝนหาแต่ตกเสานะคะก็เลยมาเก็บเพราะว่ารู้สึกว่าสามต้นนี้แดงแทบจะ ทั้งสามต้นเลยค่ะทุกคนทุกคนเบิ่งคุณนะดกขนาดค่ะ
เออไป
คุณแม่ก็มาเก็บด้วยนะคะนี่
นี่ค่ะ
แบบว่ามัน หาแต่แดงพอดีอะค่ะทุกคนพอดีซิมก่อน
ดก
<laughs> อืม ต้นนี้แซ่บนะคะต้นนี้จะหวานๆจักหน่อยพอดีแซ่บ โอ้ยเทีจ้ะ สงสัยมีคนจะกินน้ำ เอฟ ซี จะกินน้ำมันบอ มาอีลาขายบ่แพงเด้อมักตะกบกะหน่วยละห้าบาทนะคะมาเก็บเอาเลยเนี่ยหน่วยละห้าบาทสองวันนี้ก็สิบบาทแล้ว เอฟ ซี โอ้มากินดอกแพงมันนี่ ล้อเล่นนะคะผู้ใดอยากกินก็มาเก็บเอาโลดนะคะ
อะลูก
อืม แดงเข้ากัน เอฟ ซี ก็เลยสีแนมพอเห็นทุกคนเนี่ย มีสามต้นนะคะก็มีต้นนั้นพร้อม เออ เตรียม ทุกคนเห็นบ่แดงเข้ากัน เอฟ ซี บอกบ่เห็นเลย ลายอยู่ค่ะ แต่ว่ากำลังโซนนี้กำลังสีแดด กาแฟไอ ฝนหาและเศร้าตกนะแม่น้องเมื่อคืนเขาว่าฝนตกแห้ง
แม่น
มันก็สีมีหน่วยซ้ำพร้อมเนาะ
ช้ำฝนเลยแล้วลูก
อ๋อมันซ้ำฝนนะคะทุกคน อืม
จะได้ขุดต้นมะตะกบนี่ไปปูอยู่คอไก่อยู่ลูก
เดี๋ยวเราไปเบื้องต้นพุ้นค่ะอันนี้อันนี้ต้นแรกอันนี้ต้นที่สอง
ดกเหมือนกันหมดลูก
ดกนะคะต้นต้นนี้ก็ดกนะคะทุกคนนี่ เบิ่งกันหน่วยเขียวนี่เต็มเลย แต่ว่ามันก็จะสูงจักหน่อยอีไรก็เตี้ยจักหน่อยนะคะก็เลยเสียเอายากนิดนึง นี่ทุกคนเบิ่งเขียวเต็มเลยเดี๋ยวแล้วมารอบหน้านี่ก็ ซุกอีกแล้วค่ะ ทุกคนด้วยดำมาหาอีกแล้วนะคะกำลังเก็บมะตะกบอยู่เนาะคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศพามาเก็บมะตะกบยามเสาร์อยู่ที่โคกหนองนานะคะด้วยดำหันไปทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ <laughs> หันไปจริงๆเลิศนะคะเออนี่ทักทายใกล้ๆเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอีลาจะขอตัวแล้วนะคะคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นทางพุ้นพร้อมนะคะเดี๋ยวอีลาก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
ถ่ายรูปเด้อ